One, two, three, come on!
นะครับพี่น้องครับ ตูดเป็ด ส้มตำ ไก่ย่างต้มแล้วก็ ปิ้งปลาครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง นะครับที่อยู่ในช่อง YouTube ครับพี่น้องครับ เช้านี้ พาพี่น้องมากินข้าวครับ มากินข้าวอยู่ สวนครับ อยู่สวนอยู่บ้านรถแห่นี่นะครับ มีหยังกินแน่ ตูดเป็ดครับ ไม่ตูดเป็ดแล้วก็ ปิ้งปลาดุกครับ ตำบักหุ่ง ต้ม นะครับแล้วก็ไก่ทอดครับไก่ย่าง มากินนำกันนะพี่น้องเด้อ แซ่บหลายครับพี่น้องครับแซ่บหลายครับ ซื้อต้มยวน ร้าน ทางบิ๊กซี่ขอนแก่นนะครับ ร้านมันอยู่ข้าง บิ๊กซี่ขอนแก่นยวน เส้นออกเลี่ยงเมืองบ้านตูมบ้านนนบุม ร้านประจำครับ ตอนให้ร้านอยู่ขอนแก่นนี่ก็สิซื้อใจอยู่บางนั้น ซื้อไปให้สร้างกิน ซื้อไปให้ลูกน้องกิน นี่นั่นเบิดครับ ส่วนตีนเป็ดตูดเป็ด ตูดเป็ดนี่ซื้ออยู่ หม่องสถานีรถไฟขอนแก่น นั่นสิ ขึ้นซื้อครับ ร้าน ป๊อก ป๊อกตูดเป็ดครับ ป๊อกตูดเป็ด แซ่บครับ ใส่เป็ดพร้อม เสียงบักลาตีเฮาขณะไปไว้กระท่อมเลย ตำบักหุ่งก็อยู่ร้าน ข้างบิ๊กซีแหละครับ แซ่บ ปลาดุกย่าง แซ่บจำแจ่ว แซ่บครับพี่น้องครับ ตำบักหุ่งก็แซ่บเด้อ ครับ แซ่บครับพี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้อง ครับ จำป่นจำแจ่ว ปั้นข้าวเหนียวแก่นๆพี่น้องเอ้ย ยังมื้อแลง กินแจ่วฮ้อน ตอนเช้ากินตำบักหุ่ง ยามแลงอากาศเย็นๆอยู่บ้านนอก เฮ็ดแจ่วฮ้อนซดน้ำมันฮ้อน แซ่บ <coughs> จะแซ่บ อยู่สวนนี่แหละครับพี่น้องครับ อยู่สวนอยู่บ้าน รถแห่ศิลปินอีสานนี่แหละ มันเขาจะค่ำตรงนี้พาพี่น้องเบิ่ง ย่างเบิ่งรถแห่ สมใจอยากพี่น้อง ตูดเป็ดกับตำบักหุ่งมา ครับพี่น้องครับ ไป เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งรถแห่พี่น้อง ลูกหมาป่ะนี่ ฮะ ปลาลินลูกหมาไหมนี่ ฮะ ลูกหมา หลานน้อยครับ อันนี้หลานน้อย นี่ครับพี่น้องครับ นี่คือ บริเวณสวนนะครับ หรือว่าบ้านพักรถแห่เฮา นะครับ หม่องนั้นสิเป็นอินทผลัมนะครับ ปลูกอินทผลัม ปลูกกล้วยไว้อยู่นั่นครับ หม่องนั้นสิเป็นกระต๊อบน้อยนะครับ หม่องนี้ให้ผู้เฒ่าให้พ่อกับแม่เพิ่นอยู่ รถแห่สองคันจอดอยู่นี่นะครับพี่น้อง คันหน่วยที่ 1 แล้วก็หน่วยที่ 2 นะครับ หน่วยที่ 1 ประกาศขายแล้วครับพี่น้อง รอเบิ่งว่าผู้ใดสิมาเบิ่งเอานะครับ ผู้ใดสิมาตีราคา เอานะครับ ใหม่ๆอยู่นะครับนี่ หน่วย 1 รถ 6 ล้อ หน่วย 2 รถ 10 ล้อครับ จะขายคัน 6 ล้อออกครับ ส่วนตรงนี้เป็นเครื่องเสียงครับ เครื่องเสียงแล้วก็เวที นี่ครับ เครื่องเสียงเวทีอยู่นี่นะครับ เต็นท์นักดนตรีเขาอยู่ เสื้อผ้ากับนักดนตรีเรากองเอนี่ ส่วนโต๊ะเก้าอี้นี่ เอามาแต่ร้านนะครับ ร้านอยู่ขอนแก่นที่ปิดไปนะครับ ปิดลง นะครับ พวกนี้พวกถังน้ำก็เอามาจากร้านเบิดครับ เพราะว่าเขาซื้อลงร้าน เขาบ่ได้เฮ็ดแล้ว เขาก็เอาออกมาไว้บ้าน ไม้อัดไม้แป้นเวทีครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ โอเคครับพี่น้อง นะครับ จังไดกะพี่น้องเบิ่งแล้วกะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ได้พี่น้องเด้อนะครับ ในช่อง YouTube ของโหน่ง วิชิตชัย นะครับผม ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ